สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวมฤตยูมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่านจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวมฤตยูนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่านนะคะดวงชะตาของท่านผู้ชมลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านไม่เหมือนกันนะคะและดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะในพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันอีกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ว่าดาวมฤตยูที่ทับลัคนาของท่านไปจนถึงเรือนวินาศเลยนะคะจะส่งผลอย่างไรดังนั้นค่ะท่านผู้ชมก็ต้องกลับไปดูนะคะว่าในพื้นดวงเดิมของท่านดาวมฤตยูดวงนี้อยู่ในเรื่องอะไรของท่านก็สามารถเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะส่วนถ้าท่านใดค่ะไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมนะคะส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดมานะคะสำคัญมากๆก็คือเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะจิราก็จะผูกดวงวางลัคนาให้ท่านนอกจากว่าท่านจะรู้ว่าลัคนาของท่านอยู่ที่ใดแล้วนะคะจิราก็จะบอกให้ท่านว่าดาวมฤตยูในพื้นดวงเดิมของท่านอยู่ในเรื่องอะไรก็สามารถเข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะเพื่อเป็นแนวทางค่ะในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนี้ท่านจะมีชีวิตไปในทิศทางใดนะเพื่อนำมาปรับกับดวงชะตาชีวิตของท่านให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์นี้เป็นในลักษณะกว้างๆค่ะจิราไม่ได้เอาดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งมาเลยนะคะสำคัญด้วยนะคะว่าเราจะต้องดูดวงดาวอื่นๆประกอบด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ตลอดจนนะคะในพื้นดวงเดิมของท่านก็ต้องดูด้วยนะคะว่าดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ในดวงเดิมของท่านนะคะให้คุณให้โทษแก่ท่านอย่างไรด้วยนะคะในอันดับแรกเลยนะคะดวงชะตาของท่านใดที่มีดาวมฤตยูกลุ่มที่ลัคนานะคะในช่วงระยะเวลาประมาณเจ็ดปีที่ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีมาอยู่ในภพการงานของท่านนะคะท่านก็มักจะไปเกี่ยวข้องเรื่องการงานในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานบ่อยๆก็เป็นไปได้บางท่านนะคะก็อาจจะมีเปลี่ยนโฉมงานใหม่ไปเลยหรือบางท่านนะคะอาจจะมี งานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือมีความคิดสร้างสรรค์ประดิษฐ์สิ่งของใหม่ๆขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้เพราะดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ท่านไม่คาดคิดนั่นเองค่ะลองสังเกตนะคะในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะมีงานที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนก็เอามาเป็นงานในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้หรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในองค์กร ต่างๆที่ท่านทำงานหรือเป็นงานธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโดยการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาประกอบในเรื่องการงานก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะดาวมฤตยูของท่านใดนะคะอยู่ในเรือนการเงินนะคะช่วงนี้โคจรไปอยู่ในเรื่องการงานก็แสดงว่าการเงินของท่านได้จากการงานที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีงานที่เข้ามามากมายหลายทิศทางนะคะบางงานนะคะท่านอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนแต่อย่างไรก็ตามจีราก็อยากให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะคะสิ่งใดที่เข้ามาแบบใหม่ๆที่ท่านไม่คุ้นเคยมาก่อนนะคะก็ขอให้เรียนรู้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้นะคะขึ้นกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะเพราะโลกเรามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนนะคะถ้ามีความจำเป็นนะคะถ้าลัคนาราศีของท่านใดนะคะอยู่ในภพสหัชชะภพสหัชชะหมายถึงภพที่เกี่ยวกับสังคมคนหมู่มากสังคมมากๆเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะการเดินทางการติดต่อสื่อสารการเป็นตัวแทนนายหน้าในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานที่จิรากล่าวมานี้นะคะก็มักจะเกี่ยวข้องกับการงานของท่านบางท่านนะคะอาจจะมีงานเดิมอยู่แล้วที่เคยทำแต่ช่วงนี้นะคะอาจจะไปมุ่งเน้นเกี่ยวกับงานที่จิรากล่าวมาก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อดาวดวงนี้เข้าไปอยู่ในภพการงานของท่านอย่างที่จิราบอกการงานอาจจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงทั้งๆบางอย่างท่านไม่คุ้นเคยเลยแต่ก็ต้องยอมรับในสิ่งเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้นะคะแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ศึกษานะคะแล้วก็นำมาปฏิบัติกับตัวเองเพื่อเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ ดาวมฤตยูนะคะอยู่ในภพพันธุภพพันธุก็หมายถึงว่าเป็นภพที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ทางอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงภายในครอบครัวเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถบางท่านก็อาจจะขายบ้านขายรถให้เช่ารถให้เช่าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะหรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การสร้างบ้านขายทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือเรื่องต่างๆภายในครอบครัวของท่านบางท่านนะคะก็อาจจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะไม่ใช่ว่าดวงชะตาทุกท่านจะเป็นเช่นนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องดูดาวมฤตยูดวงนี้ดวงเดียวค่ะเรายังต้องดูดาวดวงอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ประกอบด้วยนะคะฟังคำพยากรณ์ในลักษณะกว้างๆนะคะแล้วก็ปรับกับชีวิตของตัวเองค่ะว่าสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นกับเราอ๋อเรารู้แล้วว่าหมอดูเขาเคยพยากรณ์แบบนี้เห็นไหมคะเป็นแนวทางเพื่อจะได้มีทางที่จะเดินว่าท่านควรจะเดินไปทิศทางใดนะคะ ดาวมฤตยูอยู่ในภพปุตตะนะคะก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะถ้ามีธุรกิจส่วนตัวนะคะท่านอาจจะมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะคะเกี่ยวข้องกับท่านธุรกิจที่เข้ามาใหม่นี้นะคะท่านอาจจะไม่เคยเจอหรือไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามจีราก็อยากจะให้เปิดใจนะคะเมื่อดวงดาวเข้ามาเช่นนี้ ถ้าท่านใดนะคะทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ บางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ในองค์กรต่างๆ ในบริษัทของท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง อาจจะมีงานใหม่เข้ามาเสริม หรือมีงานใหม่เข้ามาทำเพราะคนเรานะคะการทำธุรกิจนะคะ ถ้าย่ำอยู่กับที่นะคะ จะไม่มีวันเจริญเลยนะคะ จะต้องใช้หลักของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราจะต้องตามเทรนด์สมัยไปให้ได้นะคะ ว่าคนส่วนใหญ่เขานิยมอะไรนะคะ ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่นะคะ การงานนั้นก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะถ้าดาวมฤตยูของท่านใดนะคะ อยู่ในเรือนอรินะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การงานของท่านอาจจะมีปัญหา หรือการงานของท่านนะคะ อาจจะเป็นงานที่ยากนะคะ ท้าทายความสามารถของท่านก็เป็นไปได้ หรือในตรงจุดนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีศัตรูคู่แข่งขันเชิงการค้าก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ และในตรงจุดนี้อาจจะมีความหมายว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านนะคะ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรยากเกินกว่าคนเราที่จะทำนะคะ ขอให้ท่านมีความขยันอดทน มีสตินะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาสติค่ะ เท่านั้นที่จะทำให้เรานะคะ รู้ว่าเราควรจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างไรนะคะ ถ้าเราสามารถผ่านจุดปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรยากเกินกว่านี้แล้วนะคะดาวมฤตยูของท่านใดนะคะ อยู่ในภพปัตตนิ ก็แสดงว่าในการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ้นส่วน มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ connection นะคะ เมื่อก่อนอาจจะมี connection ภายในประเทศ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะมี connection กับประเทศจีน ประเทศลาว ประเทศเขมร ประเทศทางยุโรปอะไรเช่นนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นผลดีนะคะสำหรับท่านค่ะ และในตรงจุดนี้บางท่านนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความผูกพันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะมฤตยูของท่านใดที่อยู่ในเรือนมรณะนะคะ ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านอาจจะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือบางท่านอาจจะทำธุรกิจที่ไม่ใช่ธุรกิจที่ท่านคุ้นเคยมาก่อนเลย บางท่านก็อาจจะไปทำงานเกี่ยวกับของเก่า ของมีตำหนิ ของแบรนด์เนม ของเลียนแบบอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือในตรงจุดนี้นะคะ ถ้าไม่ให้คุณแก่ท่านหมายความถึงอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการงาน หรือท่านอาจจะยกเลิกงานที่ท่านเคยทำแล้วไปจับงานใหม่ๆก็เป็นไปได้ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานบ่อยๆก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะถ้าดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในภพสุภะก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้การงานของท่านท่านจะทำอะไรนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะนะคะ งานที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโดยใช้หลักของเทคโนโลยี งานที่เปลี่ยนโฉมพลิกหน้าเลยนะคะ จากงานที่ท่านเคยทำไปจับในสิ่งที่ท่านไม่เคยทำนะคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องมีสตินะคะ งานที่ท่านไม่เคยทำท่านต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนนะคะ ว่าดีท่านถึงจะลงมือทำนะคะ ทุกอย่างให้มีสติค่ะ และในตรงจุดนี้นะคะก็หมายความว่าท่านจะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านก็จะประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าให้ท่านขยันและก็ลงมือทำนะคะ ถ้าดาวมฤตยูนะคะอยู่ในเรื่องการงานนะคะในช่วงนี้ดาวนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นการงานของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาประกอบกับการงานของท่านก็เป็นไปได้ การงานของท่านนะคะจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือจากหลังมือเป็นหน้ามือนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมนะคะในพื้นดวงเดิมเป็นเช่นไรบางท่านนะคะที่เคยทำธุรกิจมาไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนะคะไม่ร่ำรวยแต่พอดาวดวงนี้มานะคะอาจจะพลิกฟื้นจากหลังมือมาเป็นหน้ามือก็คือร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็เป็นไปได้ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมคะว่าบางท่านนะคะขายของออนไลน์นะคะเขามีเงินเป็นพันๆล้านเลยนะคะนี่แหละค่ะก็คือดาวมฤตยูนะคะดาวมฤตยูนะคะอยู่ในภพโชคลาภเมื่อเข้าไปอยู่ในภพการงานก็แสดงว่าช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนี้นะคะท่านจะจับอะไรทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะแต่อย่าลืมนะคะดาวมฤตยูท่านจะต้องทำในสิ่งที่ใหม่ๆสิ่งที่คนอื่นไม่ทำหรืออะไรที่คนอื่นบอกว่ายากแล้วท่านไปทำนั่นแหละค่ะคือดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นควรจะเอาการงานที่เรามองดูแล้วว่าคนอื่นไม่ค่อยทำหรือเป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะท่านเอามาทำได้เลยนะคะท่านจะได้ผลประโยชน์ท่านจะได้ลาภผลท่านจะได้เงินตรงจุดนี้เป็นมหาศาลและจะได้เข้ามาในลักษณะแบบง่ายๆนะคะท่านทำอะไรลงไปไม่เท่าไหร่นะคะแต่ผลตอบแทนกลับมานะคะมหาศาลพอสมควรเลยนะคะดาวมฤตยูอยู่ในเรือนวินาศก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของท่านอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การพลิกโฉมแบบท่านไม่คาดคิดก็เป็นไปได้อยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านนะคะบางท่านนะคะธุรกิจอาจจะล่มจมไปเลยก็ได้หรือบางท่านนะคะธุรกิจอาจจะเจริญรุ่งเรืองแบบไม่เคยเป็นมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านนั่นเองนะคะ คำพยากรณ์ดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนต่างๆครบทั้งหมดสิบสองเรือนแล้วนะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ